หลักสูตรนี้นะครับชื่อว่า Power Automate Desktop for Business Automation นะครับ หลักสูตรนี้เป็นเรื่องของ RPA Robotic Process Automation ครับ ในงานของทุกคนมียังทำงานซ้ำๆอยู่ไหมครับทุกคน ในโลกปัจจุบันนะครับหุ่นยนต์เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้เราสามารถทำงานซ้ำๆเหล่านั้น โดยใช้หุ่นยนต์ผู้ช่วยของเรา ซึ่งในคอร์สนี้เราจะใช้ Power Automate Desktop เป็นเครื่องมือนะครับ เราจะเรียนกันด้วยกันทั้งหมด 2 วัน 12 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ในรูปแบบของ Workshop นะทุกคนได้ลงไม้ลงมือจริงแน่นอนนะครับ เราจะปูพื้นฐานกันตั้งแต่เรื่องของ RPA ประโยชน์ของเขานะครับ แล้วก็ด้วย case study ต่างๆของเรานะครับ ในการเอาข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเอาข้อมูล Excel เอาไปกรอกในเว็บไซต์ เอาไปกรอกในแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถใช้เขาในการบันทึกข้อมูลแบบอัตโนมัติได้นะครับ รวมถึงการตั้งเวลาเพื่อให้เขาทำงานตามที่เราต้องการในเวลาที่กำหนดได้นะครับ โดยที่จะมีหลายๆ scenario เลยครับที่เราจะมาทำผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ทุกคนจะสามารถ extract ไฟล์ PDF หน้าตาแบบนี้ครับทุกคนนะครับ เอามาทำการ extract ข้อมูลนะครับ เฮ้ย invoice นี้เบอร์อะไร ใครซื้อซื้อวันไหน ใครเป็นคนขาย ยอดเท่าไหร่ ทุกคนครับ ใครที่มานั่งคีย์มือเติร์ดเติร์ดเติร์ดไม่ทำเลยนะฮะทุกคนนะดังนั้นเจ้า Power Automate Desktop นะครับ เป็นเครื่องมือ powerful มาก ๆ เก่งขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยนะทุกคนนะ ดังนั้นเขาสามารถทำการสกัดข้อมูลจากไฟล์ PDF ซึ่งเราจะอยู่ใน case study เราจะทำเรื่องของ OCR ครับ อ่านข้อความ โอ้โห แบบเจ๋ง ๆ เลยนะครับ ภาษาไทยก็อ่านได้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ท้ายสุดเราได้ข้อมูลแล้วจะไปทำอะไร อันนี้แล้วแต่ทุกท่านได้เลยครับนะดังนั้นก็จะมี case study มี scenario ต่างๆ ที่ให้ทุกคนได้ลงไม้ลงมือกัน ทุกคนไม่ต้องเตรียมเครื่องมานะครับ ที่ 9Expert เขาเตรียมเครื่องสเปคสูงคุณภาพดี อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับทุกท่านนะครับ ดังนั้นทุกคนเตรียมแค่ตัวกับหัวใจ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็เจอกันในหลักสูตร Power Automate Desktop for Business Automation ครับสำหรับใครที่ผ่านหลักสูตร Power Automate Desktop for Business Automation แล้วนะครับ ที่ 9Expert เรายังมีหลักสูตรที่เป็น Advanced นะครับ Power Automate Desktop for Business Automation อีกหนึ่งหลักสูตรนะครับ ซึ่งจะเป็นการทำงานในระดับสูงขึ้นนะครับ จะเป็นเรื่องของการทำงานในลักษณะที่ว่าเราจะสกัดข้อความแบบอะไรก็ได้ ทุกคนต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่า regular expression นะครับ เป็นไฮไลท์เลยครับ ดังนั้นในเคสที่เป็นลักษณะของ advanced เช่น เราทำ OCR นะครับ เราสามารถสกัดข้อความแล้วก็มาแตกมาเก็บ pattern ที่เราต้องการนะครับ สกัดข้อมูลจากรูปภาพที่ไม่แน่นอน เราจะมี scenario ของเราพวกการสกัดทะเบียนรถครับทุกคนถ่ายรูปมาปุ๊บสกัดทะเบียนรถเอามาแปลงเป็นชื่อไฟล์แบบอัตโนมัติ มีกี่ทะเบียนหุ่นยนต์ทำทุกอย่างมองเป็น automation ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะฝึกวิธีคิดวิธีทำในหลักสูตรนี้อย่างเข้มข้นเลยครับทุกคน โอเค แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ดูเนื้อหาหลักสูตรของเราได้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดตามความรู้ดีๆ ได้กับช่องทางใน 9Expert Training ในทุกๆ ช่องทางโซเชียลเลยครับ แล้วพบกันครับ